เรื่องการเงินก็ดีขึ้นนะคะ โหงวเฮ้งก็ดูดีขึ้น รับทรัพย์ทุกวัน เจ๊แต๋วค่ะ มาทำตาบนค่ะ หนังตามันตกค่ะ คุณนายอ๋อยพามาค่ะ เห็นของคุณนายอ๋อยสวยแล้วก็เลยอยากทำค่ะ ทำตาบนค่ะ ทำตาสองชั้น ก่อนทำตาหนังตาตกแต่ตาบวมตุ้ยตุยพอทำขึ้นแล้วก็ตาหวานขึ้น มีชั้นสองชั้น เพื่อนชมว่าตาหวานขึ้นค่ะ และตาสวยขึ้น แล้วก็มีขนตายาวขึ้นออกมา บรรยากาศในห้องผ่าตัดไม่น่ากลัวค่ะ แล้วก็หมอเก่งหมอมือเบามากค่ะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ หลังจากผ่าตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ล้างหน้าได้เลย หมอบอกว่าให้เอามือถูๆตรงรอยที่ผ่านะคะ รอยแผลเป็นตอนนี้ไม่มีเลยค่ะกลับไปก็ถูกใจมาก ทุกวันนี้ก็ถูกใจ เพราะอยู่ว่างๆก็ส่องกระจกดูตาตัวเองนะคะ หวานขึ้น ลูกค้ามาก็ชมว่าสวย แต่ไปทำตาไหนมา พี่แต๋วก็เปิดเพจของที่ร้านให้ดู ดูเด็กลง แล้วก็ดูมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เรื่องการเงินก็ดีขึ้นนะคะ โหงวเฮ้งก็ดูดีขึ้น รับทรัพย์ทุกวัน Energy Plastic Surgery Clinic